สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์ สำหรับคนที่เกิดปีชวด ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปี สองพันยี่สิบสอง การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน ในช่วงเดือนนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เวลา จะทำให้มีเรื่องของข่าวดีแน่นอนนะคะ เรื่องของข่าวทางไกล เรื่องของการเดินทางต่างๆ จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ ไพ่ใบแรกซึ่งเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของตัวเอง ปรากฏไพ่พระหรือไพ่ฤาษี ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆ คนที่เกิดปีชวดเองเป็นคนใจบุญใจกุศล รวมถึงนะคะ ในเรื่องของการเรียนการศึกษาหรือการหาในเรื่องของความรู้เพิ่มเติมหรือการพัฒนาในเรื่องของธุรกิจการงานหน้าที่จะเกิดขึ้น เป็นดวงที่มีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำหรือเข้ามาอุปถัมภ์ดวงชะตา ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ แต่อาจจะมีความกังวลใจบ้างนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทาง เรื่องของการขนส่ง เรื่องของยานพาหนะ หรืออาจจะมีปัญหาเรื่องของสัญญาบางอย่าง ซึ่งก็อาจจะต้องไปพูดคุยกันให้มากๆหน่อย ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้ดีมากๆ จะเข้ามาให้การช่วยเหลือ เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหา แล้วยังเข้ามาอุปถัมภ์ดวงชะตาในทุกเรื่องเลยในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีในช่วงเดือนนี้ เป็นตำแหน่งที่อาจจะมีเรื่องของข่าวดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำบุญขึ้นบ้าน การทำบุญขึ้นร้านนะคะ หรือว่าอาจจะมีผู้ใหญ่มาเยือนก็ได้นะ ก็ทำให้เห็นว่าบ้านหรือว่าในตำแหน่งของการอยู่อาศัยเนี่ยค่อนข้างที่จะร่มรื่น แล้วก็คนที่อยู่ในบ้านก็เป็นคนที่มีศีลมีธรรม หรือว่าอาจจะมีข่าวดีต่างๆนะคะ ซึ่งอาจจะยังเข้ามาด้วยนะคะ ในตำแหน่งของญาติพี่น้อง ตำแหน่งนี้ให้ระมัดระวังปัญหาเรื่องของการทำงาน หรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นนะคะ และตำแหน่งของบริวาร ถือว่าจะได้บริวารที่เก่งนะ เข้ามาช่วยเหลืองาน ในตำแหน่งของลูกหรือหลานนะ จะเป็นตำแหน่งที่มีข่าวดีนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการไปสมัครงาน เรื่องของการไปคัดเลือกนะ หรือเรื่องของการสอบบรรจุบางอย่าง หน้าที่จะถูกเรียกนะคะ หรือว่ามีโอกาสด้านดีในช่วงเดือนนี้ด้วย ในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานอาจจะมีความกังวลใจ หรือมีปัญหาให้ต้องปรับกันบ้าง อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของช่วงเวลาการทำงาน แต่ถือว่ายังปรับกันได้ แล้วก็อาจจะยังมีเรื่องของการเงินการทองนะคะ หรือการลงทุนร่วมกันได้ในช่วงเดือนนี้อยู่ แต่ก็ให้พูดคุยหรือปรับกันให้เยอะๆนะคะ ก็เป็นเดือนที่คนที่เกิดปีชวดเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องของงานนะ ค่อนข้างมีความกระตือรือร้นมากๆ ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะ ก็บอกไม่ต้องไปกังวลใจเดือนนี้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะยังราบรื่นสำหรับคนที่เกิดปีชวดอยู่ รวมถึงนะคะ จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวนะ คนรักคนใกล้ชิดนะคะ หรือว่าคุณสุภาพสตรีเนี่ยอาจจะเข้ามาให้การช่วยเหลือในช่วงเดือนนี้นะคะการทำงานของคนที่เกิดปีชวดนะคะ มีอิทธิพลของไพ่การทำงานปรากฏขึ้นถึงสองใบ ถือว่างานยังค่อนข้างมาก หรือยังมีไพ่งานเข้ามาอยู่ในช่วงเดือนนี้ ยังเกิดโอกาสในเรื่องของการทำงานอยู่ ถึงแม้ว่าการเคลื่อนไหวในเรื่องของการทำงานจะค่อยเป็นค่อยไป แต่ถือว่าเป็นโอกาสนะ ที่จะมีเรื่องของความเติบโต ในเรื่องของการทำงานเกิดขึ้นแน่นอน บางคนเป็นเดือนที่อาจจะพัฒนาเรียนรู้ธุรกิจ หรือมีเรื่องของการทำธุรกิจเสริมนะ ทำให้เรื่องของงานหรือธุรกิจดีมากขึ้น หรือบางคนทำงานประจำแต่มีความคิดที่อยากจะไปเรียนต่อ ศึกษาต่อพัฒนาตัวเอง หรือมีความคิดที่อยากจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศ อันนี้ก็ถือว่ายังส่งผลดีในทุกๆเรื่องนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ คนที่เกิดนะคะ ปีชวดเนี่ยเงินยังมาจากงานนะ รายได้การเงินยังมาจากงานอยู่นะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายนะ ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของตำแหน่งของบ้านหรือรถบ้างหรือมีเรื่องของการผ่อนบ้านผ่อนรถแหละ หรืออาจจะมีค่าใช้จ่ายบางส่วนนะเข้ามาบ้าง แต่ถือว่ารายได้นี้ยังเข้ามาอยู่นะ แต่ในเรื่องของการเงินเนี่ยนะ งานยังสร้างรายได้ แต่ไพ่ยิปซีเขาก็เตือนนิดนึงว่าเดือนนี้อาจจะต้องพยายามใช้เงินให้ประหยัดนิดนึง แล้วก็ควบคุมเรื่องของการใช้จ่ายนะคะ ให้มากๆ โดยเฉพาะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางเนี่ยอาจจะเข้ามาแล้วก็ในตำแหน่งของญาตินะคะ หรือว่าตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับคนที่ทำงานน่ะ เป็นตัวกลางตัวแทนเป็นเซลล์อ่ะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินตรงส่วนนี้เรื่องของการผิดสัญญาด้านการเงินอ่ะนะหรืออาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะเกิดขึ้นนะนะก็ให้ไปควบคุมค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้นะคะแต่ก็มองว่ารายได้นะยังเข้ามา ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยคนที่เกิดปีชวด รายได้การเงินยังมาจากงาน ฉะนั้นต้องขยันนะการเงินก็จะมาจากตรงส่วนนั้นนะคะ แต่เดือนนี้ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างโดยเฉพาะบางคนมีความคิดที่อยากจะไปเรียนต่อศึกษาต่อหรืออาจจะมีเรื่องของการผ่อนบ้านผ่อนรถด้วยซึ่งอาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้แล้วก็ในเรื่องของการทำงานหรือการเดินทางเนี่ยอาจจะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายหรือการยกย้ายอ่ะอาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างอาจจะมีปัญหาเรื่องของสัญญาด้านการเงินนะซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับผู้ร่วมงาน เพื่อนอย่างเงี้ยหรือว่าญาติพี่น้อง แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการผิดสัญญาด้านการเงินบางอย่างนะเกิดขึ้นด้วยอันนี้ก็ให้เป็นรอบคอบเรื่องของการเงินตรงส่วนนั้นแต่มองว่าในเรื่องของการทำงานเนี่ยยังเห็นไพ่การเงินเข้ามาเล็งอยู่รายได้ก็เลยยังมาจากในเรื่องของการทำงานอยู่ในช่วงเดือนนี้ บางคนมีความคิดที่อยากจะซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือเล่นหุ้น ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะ แต่ว่าเดือนนี้ให้ลงทุนในกรอบนิดนึงนะ อย่าไปลงทุนในปริมาณมากๆนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนี่มองไพ่โดยรวม นะ ก็ยังมีอิทธิพลของไพ่ความรักปรากฏขึ้นนะ ถือว่านะคะความรักนี่ยังเข้ามาอยู่นะในช่วงเดือนนี้ แต่ว่าถามว่าเด่นไหมก็ยังไม่เด่นนะ ในเรื่องของความรัก อาจจะมีเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เปิดเผยแอบคบแอบพูดแอบคุยอ่ะ แล้วก็ยังมีเรื่องของความรักที่ยังต้องใช้เวลาในเรื่องของการศึกษาดูใจกันไปก่อนนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยอาจจะมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้นะ โดยเฉพาะบางคู่นี้อยู่ใกล้กันไม่ได้เลย ทะเลาะกันตลอด หรือว่าอาจจะมีเรื่องของการเดินทางไกลอะนะคะ ซึ่งทำให้เรื่องของชีวิตรักชีวิตครอบครัวนี่ก็ไม่ค่อยได้อยู่ใกล้กันเท่าไหร่ แต่ก็อาจจะมีการเคลียร์ปัญหากันมาก่อนแล้ว ในช่วงเดือนนี้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยยังยังต้องปรับกันนะคะ แล้วก็ยังต้องพยายามพูดคุยกันให้มากๆ โดยเฉพาะนะคะ ในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยนะคะ ก็ต้องระมัดระวังด้วย เพราะอาจจะมีปัญหาเข้ามานะ ทำให้เรื่องของความสัมพันธ์รักได้รับปัญหาในช่วงเดือนนี้นั่นเอง ถือว่ามันไม่ได้มีปัญหาร้ายแรงนะ จะมีการทะเลาะกันไหม จะมีการใช้กำลังกันไหม คือมันเกิดขึ้นมาก่อนแล้วอะแต่ในช่วงเดือนนี้มันเป็นไพ่ความรักที่ไม่ค่อยที่จะหวานแหววเท่าไหร่นะ เป็นความรักที่แบบทรงๆอะนะ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของกำลังใจที่ยังให้กันอยู่ แต่ก็ยังมีเรื่องของความกังวลใจ หรือยังมีความหึงหวง หรือยังเกิดความไม่เข้าใจกันบ้าง ซึ่งตรงส่วนนี้ก็ต้องไปปรับกันให้เยอะๆ ทำให้ความรักมันเกิดความหนักแน่นสักหน่อยนึงนะคะ สุขภาพร่างกายในช่วงเดือนนี้อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุ เรื่องของการเดินทาง บริเวณทรวงอกหรือเต้านมนะคะ หรือว่าบริเวณของช่องท้องกระเพาะอาหาร ระบบทางเดินอาหารน่ะไม่ค่อยดี ถุงน้ำดี ท่อน้ำดี มีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของช่วงล่าง ปัญหาโรคเครียด โรคไมเกรน โรคซึมเศร้า แล้วก็อาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาการติดเชื้อต่างๆ เป็นโรคหวัด เป็นภูมิแพ้แบบนี้ อันนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเอง บางคนมีปัญหาด้านสายตาด้วย แล้วก็ปวดขา ปวดฝ่าเท้าแบบนี้ แต่เดือนนี้นะคะยังเห็นไพ่ดีๆนะคะ เข้ามาอยู่ ฉะนั้นในเรื่องของดวงชะตาสุขภาพร่างกายไม่น่าที่จะมีปัญหาอะไรหนักหนา แต่ก็ต้องยืนอยู่บนความระมัดระวังนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของตัวเองนะ ที่ต้องไปเตือนนะคะ ก็สุขภาพร่างกายของญาติพี่น้อง หรือคู่ครองคนรักรวมถึงเพื่อนด้วยนะ อาจจะมีปัญหาสุขภาพนะคะ ซึ่งก็อาจจะเข้ามาทำให้คนที่เกิดปีชวดเนี่ยนะคะ เกิดความว้าวุ่นใจ หรือว่ามีเรื่องของความไม่สบายใจเกิดขึ้นนั่นเอง คนไหนที่มีเรื่องของการไปบนบานศาลกล่าวเอาไว้แล้วได้ให้ไปแก้ซะนะคะ รวมถึงเดือนนี้อาจจะต้องหาเวลาไปทำบุญสร้างกุศลให้มากๆหน่อย ทำบุญในบ้านก่อน แสดงความกตัญญูกับคุณพ่อคุณแม่ แล้วค่อยออกไปทำบุญข้างนอก ไม่ว่าจะทำบุญกับผู้สูงอายุ ทำบุญกับโรงพยาบาลนะคะ หรือว่าทำกับโรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้ หรือว่าบริจาคอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ อันนี้ถือว่าส่งผลดีหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่ยิปซีพยากรณ์จะสรุปว่าอย่างไร ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ ก็บอกว่าการทำงานนี้จะยังเป็นเรื่องของงานที่ยังไม่ค่อยเคลื่อนไหวในทิศทางที่หวือหวาอะไร อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องใจเย็นๆในเรื่องของการขยายงานหรือธุรกิจนะคะ ในช่วงเดือนนี้ด้วยนะ บางคนอาจจะเป็นเรื่องของธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเหล็กอะไหล่ต่างๆ เป็นแพทย์อย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้งานมันไม่ได้แบบเคลื่อนไหวแบบวุบวับวุบวับอ่ะแต่มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการเตือนด้วยว่าสุขภาพร่างกายก็ต้องระมัดระวังนิดนึง บางคนมีความคิดที่อยากจะลาพักร้อนหรืออยากจะหยุดงานบ้างนะ ฉะนั้นก็ขอให้ใจเย็นๆละกัน ก็มองว่าโอกาสในเรื่องของการทำงานยังเข้ามาอยู่นะ ก็ให้ไปโฟกัสที่เรื่องของสุขภาพร่างกายในช่วงเดือนนี้ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นเดือนที่มีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของการเงินเก่าๆนะ กลับเข้ามา แต่รายได้การเงินเนี่ยมันยังมีปัญหาค่าใช้จ่ายอยู่ ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ชิดหรือคนในครอบครัวเนี่ย อาจจะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ ไพ่ยิปซีก็สรุปว่าสำหรับคนโสดเนี่ยนะ ความสัมพันธ์รักก็ยังไม่ค่อยที่จะโดดเด่นนะ ถึงจะมีคนเข้ามาแต่ความรักมันก็ยังไม่ได้ดั่งใจอ่ะ หรืออาจจะมีเรื่องของปัญหาคือยังไม่ทันจะเป็นแฟนกันเลยอ่ะ แต่มีเรื่องของมือที่สามเข้ามาแล้วอย่างเงี้ยนะคะ ฉะนั้นก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้อง ต้องพยายามที่จะ คบหากันอ่ะ ศึกษาดูใจกันไปก่อนนะคะ แล้วก็อาจจะต้องแบบสืบนะในเรื่องของประวัติคนที่เข้ามาจีบด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยนะ ก็เป็นปัญหาชีวิตคู่ชีวิตรักนี้ต้องปรับกันนะ โดยเฉพาะปัญหาจุกจุกจิกจิกปัญหาความร้าวฉานเนี่ยนะ ซึ่งอาจจะทำให้เรื่องของความรักไม่ค่อยสดใสเลย แล้วก็เรื่องของมือที่สามเนี่ยต้องระมัดระวังนะคะ แล้วก็ต้องดูแลคนรักนะ หรือคนใกล้ชิดด้วยก็อาจจะมีปัญหาสุขภาพนะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของสุขภาพนะคะ ไพ่ยิปซีก็บอกว่าเดือนนี้อาจจะทำงานมากไปหน่อย นะ ทำให้เกิดความเหนื่อยล้าของกล้ามเนื้อต่างๆ อาการอักเสบนะคะ แล้วก็ปัญหาด้านเส้นผมอาจจะเข้ามาบ้างแล้วก็ในเรื่องของอุบัติเหตุจากการทำงานให้ระมัดระวังนะ แต่ถือว่าไพ่ใบนี้ยังเป็นไพ่ที่ดีอยู่นะ ยังเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรง ก็มองว่าสุขภาพร่างกายยังฟื้นตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไร ไพ่แสงสุขนะยังบอกว่าการทำงานยังต้องใช้ความอดทน ยังมีปัญหาบางอย่างเข้ามาอยู่ในช่วงเดือนนี้ โดยเฉพาะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเอกสารต่างๆนะคะ หรือว่าเป็นเดือนที่เราอาจจะต้องมีเรื่องของการไปฝึกอบรมนะคะ หรือว่าในเรื่องของการพูดคุยเรื่องของการสื่อสารน่ะ หรือการต้องเตรียมพร้อมในเรื่องของเอกสารต่างๆนะ ให้ดีในเรื่องของงานด้วยนะ ก็มองว่าการทำงานอาจจะได้รับแรงกดดันนะ หรือมีปัญหาเข้ามาในช่วงเดือนนี้ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยไพ่แสงสุขก็เตือนให้ระมัดระวังปัญหาความขัดแย้งด้านการเงิน เดือนนี้การเงินยังมีปัญหาหรือการเงินยังค่อนข้างมีโอกาสน้อย ฉะนั้นต้องใจเย็นๆในเรื่องของการเงินหรือการลงทุนด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยไพ่แสงสุขนะคะ ก็บอกว่าคนโสดเนี่ยนะคะ ก็เป็นความรักที่มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะ แต่ความสัมพันธ์มันเคลื่อนไหวยากนะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาความรักต้องปรับกันนะ เพราะจะมีปัญหานะเกิดขึ้นนะ นี่ก็ต้องไปพูดคุยหรือเคลียร์ใจกันด้วย โดยเฉพาะผู้ใหญ่เนี่ยของอีกฝ่ายนึงเนี่ยต้องให้เกียรติ ถ้าไม่ให้เกียรติผู้ใหญ่อีกฝ่ายนึงเนี่ยนะก็จะทำให้เรื่องของความรักนี้ติดขัดไม่ราบรื่นนะ แล้วบางคนนี่ให้คำมั่นสัญญาว่าจะเดินทางไป หาคุณพ่อคุณแม่ของอีกฝ่ายนึงอ่ะถึงเวลาแล้วไม่ไปอ่ะมันมีปัญหาติดขัดหลายเรื่องอ่ะก็อาจจะทำให้เรื่องของความรักก็ไม่ดี แล้วผู้ใหญ่ก็รู้สึกว่าไม่ได้ให้เกียรตินะ อันนี้ก็ต้องไปปรับกันให้เยอะๆ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายในช่วงเดือนนี้ให้ระมัดระวัง อาจจะมีเรื่องของการแบบ มีปัญหาสุขภาพ ได้เข้าโรงพยาบาล แต่บางคนมีประกันน่ะนะดูแล้วก็ยังมีประกันอยู่ บางคนก็ไม่ได้มีปัญหาสุขภาพแต่ตั้งใจไปตรวจสุขภาพร่างกาย แล้วก็อาจจะเป็นปัญหาเรื่องของอารมณ์นะป่วนแปรฮอร์โมนต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดในช่วงวันอาทิตย์นี้การทำงานนะยังไม่ค่อยเคลื่อนไหวนะ เพราะมันยังมีปัญหาต้องแก้ไข โดยเฉพาะเรื่องของเงื่อนไขเรื่องของสัญญาต่างๆด้วย แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของผู้ใหญ่หรือปัญหาติดขัดเรื่องของการเรียนหรือความรู้บางอย่าง ซึ่งยังต้องไปแก้ไขตรงส่วนนั้นหรือพัฒนาตัวเองให้ดี ถือว่าการทำงานในช่วงนี้ยังไม่เคลื่อนไหวยังติดขัดนะคะ แล้วก็ยังต้องเรียนรู้หาทางแก้ไข ถ้ามีเรื่องของเงื่อนไขหรือสัญญาเข้ามาให้ตรวจสอบนะรายละเอียดให้ดีการเงินนะถือว่าไม่ได้เสียหายอะไร แต่ว่าการเงินไม่หวือหวานะ รวมถึงอาจจะมีปัญหาค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเรียนการศึกษาหรือผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย บางคนมีเรื่องของการ ต้องใช้ทุนน่ะในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องทำนะ ส่วนในเรื่องของการค้ำประกันนี้ให้หลีกเลี่ยงเลยนะคะ ในช่วงเดือนนี้ บางคนไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ทำประกันสุขภาพ อันนี้ก็ถือว่าเราแก้เคล็ดไปแล้ว ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดไม่โดดเด่นนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องปรับกัน ความสัมพันธ์ไม่ค่อยที่จะหวานชื่นแล้ว เดือนนี้คนที่เกิดวันอาทิตย์ ถ้าเคยไปบนบานศาลกล่าวอะไรไว้ให้กลับไปแก้ หิ้งพระนะคะ ควรที่จะหันหน้าไปทางหน้าบ้านนะ บางคนหันข้างบ้านไง แล้วก็ทำรั้วล้อมอีกชั้นหนึ่งอีกอ่ะ อันนี้ก็ต้องไปดูว่ามันทำถูกหลักหรือเปล่านะคะทำให้ถูกต้องอ่ะ จะได้ท่านจะได้เข้ามาช่วยเหลือเราได้เต็มที่นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์นี้ส่งผลดีนะ ถ้ากำลังเรียนอยู่ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้านการเรียน คนที่ทำงานอยู่ก็มีผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่เลย รวมถึงอาจจะมีเรื่องของการไปเรียนรู้งานไปฝึกฝนไปอบรมในช่วงเดือนนี้ด้วย คนที่ทำงานก็มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ถือว่าดวงชะตานี้ดี การเงินก็ดีนะ มีผู้ใหญ่เข้ามาให้การช่วยเหลือด้วยนะคะ หรืออาจจะมีโชคการเงินมาจากผู้ใหญ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ สำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะ อาจจะพบรักต่างวัย เข้ามาพัวพันในช่วงเดือนนี้หรือผู้ใหญ่อ่ะอาจจะจัดสรรในเรื่องของความรักมาให้ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีนะคะ เดือนนี้คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์อาจจะต้องหาเวลาไปทำบุญ ก็คือเข้าไปกราบขอพรคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็มีเวลาก็ไปทำบุญนะคะ ข้างนอกด้วยนะ จะทำให้เรื่องของดวงชะตานะ ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกอ่ะ คนที่เกิดในช่วงวันอังคารนะคะ ถือว่าเป็นดวงชะตาที่อาจจะมีเรื่องของการเดินทางหรือการเคลื่อนไหวในช่วงเดือนนี้ อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องที่ต้องตัดสินใจ หรืออาจจะมีความกังวลใจนะ ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเอกสารบางอย่าง โดยเฉพาะเอกสารที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยานพาหนะ หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสัญญาบางอย่างก็ได้นะคะ ฉะนั้นถือว่าดวงชะตายังส่งผลในด้านดีนะคะ ก็ให้รอบคอบเรื่องของเอกสารนิดนึง บางคนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ เพียงแต่ว่าเป็นช่วงเวลาที่เราต้องไปต่อใบขับขี่อย่างเงี้ยนะคะ หรือว่ามีเรื่องของ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยานพาหนะ เรื่องของการขนส่ง เรื่องของการสื่อสารต่างๆนะ ซึ่งยังอาจเข้ามาในช่วงเดือนนี้อยู่ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้ยังเข้ามา แต่ว่ายังต้องควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายนะ โดยเฉพาะเรื่องของสัญญาต่างๆ ยังต้องตรวจสอบให้ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดนี้พบรักทางไกลนะ หรือพบรักจากการเดินทาง แต่ว่ายังไม่ชัดเจน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกัน ปัญหาจุกจิกนี่แหละ ฉะนั้นต้องปรับกันด้วย แล้วก็ต้องหาเวลาใกล้ชิดกัน คนที่เกิดในช่วงวันพุธถือว่าเป็นเดือนที่มีความสบายใจ คือบางคนเนี่ยไม่ได้ทำงานนะ เป็นแม่บ้าน แต่พอใจอะในเรื่องของการใช้ชีวิตในช่วงเดือนนี้ รวมถึงคนที่ทำงานนะ ก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไร ถึงแม้ว่าการเงินมันจะน้อยนะ แต่ชีวิตต้องการความสโลไลฟ์อ่ะ ไม่ต้องการแข่งขันอ่ะ อยู่ได้อยู่สบาย อันนี้ก็มองว่ายังเกิดโอกาสที่ดีอยู่ ในเรื่องของการงานก็งานสบายๆ การเงินก็ยังเป็นการเงินนิ่งๆอ่ะนะ แต่ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร ส่วนในเรื่องของความรักก็ถือว่าคนโสดมีโอกาสที่จะพบรัก ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็เป็นความรักที่ดี แต่ก็อาจจะต้องไปปรับการในเรื่องของความหึงหวงกันบ้างนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันพฤหัสบดี เดือนนี้อาจจะมีความกังวลใจหรือเหนื่อยกับเรื่องของงานบ้าง หรือธุรกิจการงานนี่อาจจะทำช่วงค่ำมากขึ้น ทำดึกอะในช่วงนี้ แต่ว่าไม่น่าจะส่งผลด้านลบนะ อาจจะมีเรื่องของโอกาสซะมากกว่านะคะ ก็ให้ไปลดในเรื่องของความเครียดหรือความกังวลใจ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้ยังเข้ามานะในช่วงเดือนนี้นะคะ โดยเฉพาะการแบบเราทำธุรกิจช่วงค่ำช่วงเช้ามืดเนี่ยมันยังทำให้เกิดโอกาสในเรื่องของการเงินกลับเข้ามาด้วย ส่วนในเรื่องของความรักนี่คนโสดนี่ยังไม่โดดเด่นนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ความรักต้องปรับกัน ถือว่าคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนี้เด่นในเรื่องของการเงิน คนที่เกิดในช่วงนะคะวันศุกร์นี้เด่นทั้งเรื่องงาน การเงิน แล้วก็ความรักเลย จะมีความสำเร็จทุกด้านในช่วงเดือนนี้ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรี หรือว่าคุณสุภาพสตรีจะเข้ามานะคะ อุปถัมภ์ทั้งเรื่องงานแล้วก็การเงินด้วย คนที่เกิดในช่วงวันเสาร์เดือนนี้อาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหรือเรื่องของการเดินทาง หรือมีข่าวทางไกล หรือบางคนมีเรื่องของการทำธุรกิจเสริม อันนี้ถือว่าส่งผลดีนะคะ การเงินนี่รายได้ยังเข้ามานะ อาจจะมีเรื่องของรายได้ที่เข้ามาด้วย หรือมีเรื่องของการเงินเสริมเข้ามาด้วย แต่ก็ให้ระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายบางส่วน ซึ่งมีโอกาสที่จะเข้ามาเช่นเดียวกัน ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสด มีโอกาสพบรักทางไกล พบรักต่างถิ่น แต่ว่าความรักนี้ยังเป็นความรักที่ไม่ได้เปิดเผยนะ แล้วก็ยังไม่ค่อยที่จะลงตัวเท่าไหร่ อาจจะมีการคบซ้อนด้วย ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความสัมพันธ์รักต้องปรับกันในช่วงเดือนนี้ คู่ครองคนรักอาจจะมีเรื่องของการแอบไปพูดคุยกับคนอื่น หรือแอบไปเที่ยวกับคนอื่นในช่วงเดือนนี้ อันนี้ให้ไปปรับกันนะคะ ในช่วงเดือนนี้ให้มากๆ สุขภาพร่างกายก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุ ไม่ว่าจะเป็นทางบกหรือทางน้ำ หรือการติดเชื้อต่างๆ ในช่วงเดือนนี้ด้วย ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดปีชวด ถึงแม้ว่าจะมีอิทธิพลของไพ่กังวลใจเกิดขึ้นบ้าง แต่ทิศทางดวงชะตาก็ยังเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีในช่วงเดือนนี้นะคะ วันที่เป็นวันที่ดี วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานแล้วเกิดความราบรื่น เกิดความสำเร็จในช่วงเดือนนี้ ก็คือวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันศุกร์ วันเสาร์ และก็วันพฤหัสบดี ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงเดือนนี้ก็คือวันอาทิตย์ค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้ เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ